ข่าวเด็ดเจ็ดแปดเก้า ลงล็อก สิบเก้า กุมภาคู่ชิงมวยรอบอีซูซุสิ้นสุดการรอคอยสำหรับมวยรอบอีซูซุคู่ชิงชนะเลิศระหว่างเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒิกับเพชรธงชัย ที บี เอ็ม ยิม ลงล็อกเป็นที่เรียบร้อยวันเสาร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ ผู้จัดได้แจ้งไปยังทีมงานทั้งสองฝ่ายเรียบร้อยแล้ว ให้เตรียมตัวให้พร้อม เชื่อว่าจะไม่มีเหตุให้ต้องเลื่อนออกไปอีก หลังจากที่รอกันมาถึง แปด เดือนเต็ม ฟ้าวันใหม่คอมเมนต์ถึงคนคอนคอมเมนต์จากฟ้าวันใหม่ชอไทยเศษถึงคนคอนเกียรติพลทิพย์หลังพ่ายน็อกยกสามดอกไม้ป่าต่อสุรัตน์เมื่อคืนที่ผ่านมา มีใจความว่าผู้ใหญ่ให้โอกาสรอบสองน่าจะกลับใจได้แล้ว ถ้าผู้ใหญ่ให้โอกาสชกมวยอีก พี่ตั้งใจเลยนะ พาเต้ยเข้าแจ้งความ ทีมงานเพชรยินดีนำโดยผู้ช่วยนัทเพชรยินดี น้อยบ้านโป่งและบอยรังสิตรองนายสนามมวยเวทีนานาชาติรังสิตเดินทางไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีตามพรบกีฬามวย สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กับทางเต้ย พี คิว ซี เสมิงเชียงใหม่ในคดีล้มมวยณ สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์จังหวัดปทุมธานีเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา เฮียตี๋ประกาศขายนักมวย ล่าสุดเฮียตี๋ที่เด็ด เก้าสิบเก้า ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กประกาศขายนักมวยเอกมวยดังประจำค่าย โดยมีข้อความว่าใครสนใจนักมวย หนึ่ง ยอดเหล็กเพชร สอง เพชรเมืองศรี สาม ยอดดวงใจ สี่ พลอยรุ่งเพชร พร้อมขายสนใจติดต่อได้เลยครับไม่แพง ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม ทำเอาแฟนมวยมึนงง ตั้งข้อสงสัยตามๆกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับเฮียตี๋ที่เด็ด เก้าสิบเก้า ถึงขั้นต้องประกาศขายนักมวยแบบนี้ ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน